ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรสงคราม กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่วัดภูมิรินทร์กุดีทอง หมู่ที่ แปด ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยได้รับความอุปถัมภ์จากพระครูวินัยทรเฉลิมบุจโย เจ้าอาวาสวัดภูมิรินทร์กุดีทอง และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจุฑาทิพย์มหานาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสมุทรสงคราม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภออัมพวา โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงานคือ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มส่งเสริมปฏิบัติการ กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ มีห้องสมุดประชาชนให้บริการ สอง แห่งคือ ห้องสมุดประชาชนอำเภออัมพวา ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออัมพวา และศูนย์การเรียนรู้ตำบล สิบสอง แห่ง บุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คนดังนี้ นางรุ่งทิวาบรรเทาวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวฉลวยโตแดง ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวสาวิตรีประธาน ครูคศหนึ่ง นางสาวพร้อมสิริวงศ์สวรรค์ บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นางหทัยชนกเล้าสาสีวัฒนพงศ์ พนักงานพิมพ์สสาม นางมลิกาฉิมพาลี ครูอาสาสมัครกศน นางสาวอุไรวรรณวิบูลย์นติพงศ์ ครูอาสาสมัครกศน นางสุดารัตน์อแหลมล่า ครูอาสาสมัครกศน นางสุวรรณาสมศักดิ์ ครูอาสาสมัครกศน นางสานิตบ่อสารคาม ครูกศนตำบลอัมพวา นายมารุตสุขแสง ครูกศนตำบลสวนหลวง นางสาวจารุวรรณกลิ่นอภัย ครูสรชตำบลท่าคา นางสาวชนาพรสวัสดิผล ครูกศนตำบลวัดประดู่ นายนรินทร์พุ่มพูน ครูกศนตำบลเหมืองใหม่ นางสาววรรณวนัสสายสวัสดิ์ ครูกศนตำบลบางช้าง นายอนันต์คุ้มครอง ครูกศนตำบลแควอ้อม นางสาววรรณาเดชกัน ครูกศนตำบลปลายพงพาง นายสำริดจิ๋ววัด ครูกศนตำบลบางแค นายอรรถวุฒิกุลหอม ครูกศนตำบลแพรกหนำแดง นางสาวประภัสสรแก่นสวัสดิ์ ครูกศนตำบลยี่สาร นางสาวกัญชชยาเพ็งนู ครูกศนตำบลบางนางลี่ นายธีรยุทธ์ทั่งทอง บรรณารักษ์ นายสาธรสุขปลั่ง บรรณารักษ์อัตราจ้าง นางสาวณัฐินีจาตุรัส พนักงานบริการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา ทำหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลาย ความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม การเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยบรรณารักษ์ห้องสมุดทั้งสองแห่ง ร่วมกับครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บ้านหนังสือชุมชน ณ ห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ออนไลน์ ผ่านสื่อ อีบุ๊ก YouTube Google App for Education Facebook Fanpage เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมง เช่น วิชาการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่นตำบลแควอ้อม วิชาการทำผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อม ณ สกร.อำเภออัมพวา ชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เช่น การสานโตกตำบลอัมพวา การจักสานก้านทางมะพร้าวตำบลท่าคา การทำผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมตำบลวัดประดู่ การทำขนมอบเบเกอรี่ตำบลแควอ้อม การทำผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยตำบลแพรกหนำแดง การทำผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมตำบลยี่สาร กลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เช่น การทำอาหารว่างตำรับชาววังตำบลอัมพวา การทำปุ๋ยหมักมูลสัตว์บำรุงไม้ผลตำบลสวนหลวง การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้าตำบลท่าคา การทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นหวายตำบลวัดประดู่ การสานโตกขนาดเล็กตำบลเหมืองใหม่ การตัดเย็บผ้ากันเปื้อนตำบลบางช้าง การทำอาหารว่างตำบลแควอ้อม การทำขนมเปี๊ยะอบและเปี๊ยะทานตะวันตำบลปลายพงพาง การทำหมอนรองคอจากผ้ามัดย้อมตำบลบางแค การทำไม้กวาดทางมะพร้าวตำบลแพรกหนำแดง การถักกระเป๋าจากเชือกกล้วยตำบลยี่สาร การทำบานอฟฟี่พายและมินิพิซซ่าตำบลบางนางลี่ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคที่เกิดจากยุง กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้ด้านเกษตรธรรมชาติ ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือนและชุมชนด้วยหลักการ สาม อาร์ โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการศึกษาให้กับนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ และระบบการเทียบระดับการศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทั้งรูปแบบออนไซต์ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล แหล่งเรียนรู้ และรูปแบบออนไลน์ โดยเรียนรู้ผ่านสื่อเช่น Zoom Google Meet Microsoft Teams ไลน์ YouTube Google App for Education เกมการเรียนรู้ Kahoot อีบุ๊ก และเว็บไซต์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเตรียมความพร้อมด้านวิชาการ โครงการสอนเสริม โครงการกีฬาสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดกีฬากศนเกม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอบรมลูกเสือเบื้องต้น โครงการค่ายวิชาการ โครงการท่องโลกการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โครงการศึกษาดูงานพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมโครงการตามนโยบาย การดำเนินงานองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน การพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โครงการดิจิทัลชุมชน หลักสูตร Digital Literacy เก้า โมดูล และหลักสูตรการค้าออนไลน์ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุทั้ง สี่ มิติคือ มิติสังคม มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ และมิติสภาพแวดล้อม การพัฒนาบุคลากร เช่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ โครงการวิทยากรกระบวนการกับการจัดการศึกษา ประชุมสร้างการรับรู้ทิศทางการพัฒนาประเทศ ด้านการศึกษา จุดเน้น และเป้าหมายการพัฒนาการศึกษา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการภาคีเครือข่าย องค์กรนักศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โครงการอบรมพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงสำนักงานกศนรุ่นที่สอง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและท้องถิ่น และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ผลงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออัมพวา ได้รับรางวัลที่สอง จากผลการปฏิบัติงานกศนดีเด่น ประเภทห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยมระดับภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศนตำบลปลายพงพาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากผลการคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมระดับภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศนตำบลแพรกหนำแดง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง จากผลการคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมระดับกลุ่มสมุทรคีรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนตำบลวัดประดู่ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง จากผลการคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ระดับกลุ่มสมุทรคีรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐพลสังขภูล ได้รับรางวัลที่สอง จากผลการปฏิบัติงานกศนดีเด่น ประเภทศิษย์ปัจจุบันกศนดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นายปัญญา โตกทอง ได้รับรางวัลที่ สาม จากผลการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประเภทศิษย์เก่ากศน.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับระดับดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสมุทรคีรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก